ว่าไผ่หืนนั่น เทพเทวัน พรหมฟ้าก็ตะวันตั้งตำดึกดื่นคืนหมื่นคำมาทำอย่างจังเสมาจีตีหรือว่าเพียมขอประตูกำนี้ปรงที่กระใจนัก ทราบประจักษ์ว่าเมียเพียง ได้ยังเองเข้ามากวาง ลำแล้วจึงว่ามาเจ จงบกลัวคำต้องเดินผิดข้องในวามไอ้พวกเทพเทวันมันลูกกาดันดาวสิว่าล้อเนเป็นยัง ลำ เจ้าได้ฟังคำสมตั้งในจึงได้ว่ามาที่เอ้ยน้องหลาน ได้ฟังลาย เสียเก้าจานั้นละนา ลามเมีย นู
เมื่อวางเลย ไม่
ไปจังในมาใจนมาเจยกลางค่ำกลางคืนพระท่านแจ้ง หงสางสีเจ้ามาด้วยเหตุเพศภัยเมียนใดละพนองนาง
ประทานโทษเถิดพี่จ้าเจ้านี่พระน้องนางนั่นบ่แม่นมาหยังดอกพระน้องนางฝันพระเจ้าพี่
เอาบ่ว่าหยังมาฝันที่สุด
เอาพระน้องนางว่าสิมาแก่ความฝันให้พี่พระเวทฟัง
ก็ว่าอย่างสั้นนี่มันคือมือคืนนี้พอน้องนั่งฝันมาจังใดได้ตัวใดละเป็นอะไรวะ
บ่ได้ฝันว่าเด็กพระเจ้าพี่
ที่ฝันมาจังใดพอน้องนาง
ฝันว่าชายหนึ่งนั่งกายกำดำทำให้พี่เอ้ย
โอ้
มากำข้อจอตาพาใจพานั่งนอง
โอ้
จังได้มีคำของกังขาโบโหทาเชิญองค์พีสิทธัตถาไขปัญหาบอกด้วยสิช่วยแย่หรือแง่ใดสำหรับพระเจ้าพี่
ฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
มากำข้อ
พระเจ้าค่ะ
กำกอเก้าเก้านี่ตัวหนึ่งเลยเว้ย เก้าแล้วก็พอยิ่งน้ำซีเห็นบ่ เจาะก็เจ็ดห้วยมันจะไปเมียนสลี7 4 9 9 7 4 โอ้ยโอ้ฝันยังซี่แล้วว่าเต้
พระเจ้าค่ะ
เอาว่าเพียงนพนองนางฟันไล่กลายเป็นดีไม่เพศภัยแต่ประกันในดอกฟังสลิดปีสิจับยามสามตาเบิ่งดูว่า นิมิตอันนี้มันเป็นไหนแท้แน่นอนพระนางจงฟังเถิด
พระเจ้าค่ะ
บัด นี้ ลำ บุญทินสันเจ้า ดูกระบวนนินหัว ควางจำเจ้าพระนางน้อยสิต้องตายเย็นขันสิทำในให้จอมพระนางสินหัวนางนาดน้อยสิหิวให้อดตายไม่ใหญ่เอ้ยพร้อมมาแล้วสิแก้เก่าทำนายอันว่าความฝันนั่งนักชอบดีดามเมงลำมุงคนเจนอกฟันดีโดยชอบก็มอของเช่นนายกะบอ นองลำนี่ละมาเที่ยเจ้าเก่าได้ลงลงมาเวท ไปหาหมากไม่มากินต่างเก่าคงสวรรค์นั้นเพิ่นว่าจิตใจนั้นปันปนบ่คือเดิมจึงในบรรทมฟันตั้งกระตานตนนองลำเพิ่นยังว่าเก่าเสียนสิบเสียนบ่ต่อเสียนไม่แก้มนัง เก่า แหลมสิบแหลมบ่ต่อแหลมไม่เข้า ลำเก้าเฮาสิบเฮาบ่ต่อเดือนนี้เดือนเจียงนัง เก้าพระเทศเสียงสิบพระเทศเสียงบ่ท้อเสียงแม่ง่วง ลำเก้าหวังสิบหวังบ่ต้องหวังเมียน้อยเก้าข่อยสิบข่อยบ่ต่อเป็นข่อยขาของปัญญา เก้ามาสิบมายังบ่ท้อมาวัดนัง เก้ามัดสิบมัดบ่ท้อมัดเข็นศอกไผ่หลัง เก่าสังสิบสังบ่ทอพ่อปูแม่ยาสังลูกสัมไพ ลำเก่าใหญ่สิบใหญ่บ่ทอสังใหญ่ละวัน เก่าฟันสิบฟันบ่ทอฟันขึ้นนี่ลำมาสิฟันขึ้นนี่ฟันดีโดยชอบก็บ่ของเช่นให้กะบ่ น้องเพราะเหตุฉะนี้ให้มันสิกลับขึ้นห้องศาลาลูกอ่อนคนเด้อ ขันกันอาจารีนอนตื่นขึ้นเห็นแม่เจมเจ้าสิให้ดอกกำมามขันเป็นนาลาแกงเสียงท้องขึ้นมือไม่ให้ไปหามากไม่ขันมาไว้เพื่อเสวยเพราะว่าผลหมากไม่พลานในป่ามาเสียเอ้ยโลกหลาน ให้ขึ้นทอน ลาง ยาสินานนั้นละนา ลางละนาง จังสันละมาที่ฝันไหลไกล